มันคือเสียงอะไรครับ มีพี่น้องท่านใดรู้บ้างครับว่ามันคือเสียงอะไรผมสงสัยมาตั้งแต่เด็กนะครับ ว่ามันคือเสียงอะไรนะครับ แต่บ้านผมก็ว่าเป็นหอยกวักบ้างนะครับ เป็นหอยบ้างนะครับ บางคนบอกว่าเป็นเหมือนกบบ้างนะครับบางคนว่าเป็นเขียดอะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับ ผมยังสงสัยมาตั้งแต่เด็กนะครับมันคือเสียงอะไรกันแน่นะครับ ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะครับว่ามันคือเสียงอะไรนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ผมยังไม่เคยเห็นตัวเลยนะครับว่า มันคือเสียงอะไรนะครับ ฟังมาตั้งนานเลยครับเป็นเสียงที่ชินหูมากนะครับตั้งแต่เด็กๆนะครับ ยิ่งเวลายามเย็นๆแบบนี้นะครับ นะครับ ไม่เคยเห็นตัวตนสักทีนะครับ ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่จำได้นะครับ เสียงนี้เป็นเสียงที่ได้ยินบ่อยแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ พี่น้องท่านใดรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่ามันคือเสียงอะไรนะครับ มันเป็น หอย กวักหรือว่า กบเขียดหรือว่าอะไรสักอย่าง ครับช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับพี่น้องครับ